สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับ ที่ร้านเราก็จะเป็นศูนย์ Mercedes-Benz นะครับผมจะบอกว่าที่ร้านเราไม่ได้ล้างแต่ Benz นะครับแต่ว่าที่ร้านเรามีแต่ Benz เข้ามาล้างนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมด้วยนะครับหรือว่าท่านลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความสำคัญกับร้านเราขนาดนี้นะครับอันนี้มีความสุขนิดนึงนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับรถที่เห็นอยู่ข้างหลังผมก็คือรถที่ทำการ เคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเรากำลังจะพาไปอบอินฟราเรดนะฮะแล้วก็อีก2คันที่ผมบอกว่าวันนี้มีแต่ Benz เนี่ยมันมีแต่ Benz จริงคันข้างหลังคันนี้ก็เป็นรถที่เคลือบแก้วไปแล้วแต่กลับมา maintenance นะครับก็ที่ชัยวุฒินะครับอันนี้เรื่อง ตัวผิวเคลือบ เตรียม maintenance ด้วยแล้วก็ภายในลูกค้าเพิ่มฟอกเบาะด้วยส่วนอีกคันหนึ่งก็เป็น Mercedes-Benz อีกคันหนึ่งนะฮะนี่เป็น E Coupe นะครับคันนี้มาไกลนะครับก็ ใช้คิวพิเศษนิดนึง เขาจองมาก่อนนะส่วนใหญ่ที่ร้านเนี่ยจะเป็นการล้างแบบจองงานจองมานะครับก็อย่างที่ผมบอกตอนนี้ที่ร้านจะมีแต่ Mercedes-Benz นะครับก็ตั้งแต่ตัว E Coupe ก่อนเลยคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยเดี๋ยว ทำสวยเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ให้ดูอันนี้ค่อยติดตามกันเนาะแต่ว่าคันนี้ก็มา maintenance นะครับแล้วก็ส่วนคันนี้เรากำลังจะพาออกไปข้างนอกนะครับแต่ก่อนจะพาไปดูข้างในก่อนนะครับว่าพาไปดูข้างในเนี่ยสวยงามเพียงใดผมขอกลับกล้องนะครับกลับกล้องไปอยู่ด้านหลังกล้องอันนี้สำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนะครับเริ่มจากการล้างก่อนเลยคันนี้ก็จะมีในส่วนของยางมะตอยเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ตามร่องตามซอกต่างๆที่หลายๆคนได้เห็นนะผมก็ใช้แปรงในการทำความสะอาดทั้งหมดเลยซี่นี้คันนี้เป็นรถป้ายแดงก็จริงนะครับแต่ว่าลูกค้าใช้มาสักระยะหนึ่งตัวผิวก็จะมี ริ้วรอยบ้างนะครับแต่ก็จะการขัดกันค่อนข้างเยอะเพิ่งเคลือบเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ ต่างๆพวกนี้เราทำความสะอาดหมดเลยนะครับหลังๆก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่รถที่ออกมาจากการเคลือบแก้วเนี่ยเงาหมดแล้วนะครับแต่ก่อนที่มันจะเงาเนี่ยหลายๆคนรู้หรือทราบไหมนะครับว่า มันเงายังไงนะครับ อะไรเหรอ ปิดไฟเหรอ อ๋อปิดแอร์ใช่ไหมปิดแอร์เลยโอเค สำหรับคันนี้เดี๋ยวพามาดูข้างในด้วยสำหรับคันนี้นะครับเป็น C43 นะครับเป็นตัว AMG นะครับข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในจะเป็นด้ายแดงนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตัวนี้นะครับจะเป็นคาร์บอนนะครับเห็นไหมเป็นคาร์บอนทั้งหมดเลยมีความสวยงามร้อนแรงมากๆครับผมเดี๋ยวผมขอปรับเบาะนิดนึงนะเพราะเบาะมันอยู่ในมุมองศาที่ค่อนข้างชิดนิดนึง สำหรับรถกลุ่มนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับนอกเหนือจากที่หลายๆท่านได้เห็นกันข้างนอกนะฮะอยากให้ดูข้างในเดี๋ยวค่อยดูข้างในกันหนึ่งทีตอนส่งงานนะครับสำหรับคันนี้ C43 ก็คือรถที่ High Performance ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ สวยมากๆ ใครที่เข้ามาอยู่ตอนนี้นะครับจะบอกว่าได้ยินกันไหมนะฮะถ้าได้ยินบอกได้ยินนิดนึงช่วยผมหน่อยนะฮะคันนี้นะครับสำหรับรถ Mercedes-Benz C43 นะครับก็ทำการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยกำลังจะพาไปอบอินฟราเรดนะฮะ ล้อเนี่ย19 นิ้วเลยนะเห็นอย่างเงี้ยคือดูเหมือนล้อเล็กนะครับแต่ล้อเนี่ย19 นิ้วนะครับแต่ว่าซุ้มล้อของรุ่นนี้ค่อนข้างใหญ่สังเกตนะครับถ้าใครได้เห็นตัวจริงเนี่ย C กับ E Coupe ที่ล้างอยู่เนี่ยขนาดใกล้เคียงกันแต่ E Coupe จะยาวกว่านิดนึงนะครับแต่ซุ้มล้อของรุ่นใหม่ๆเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาจะค่อนข้างกว้าง มากใส่ล้อ 19ยังดูเล็กอยู่เลยนะครับนี่ผมชอบตรงนี้มากนะครับนี่คือบ่งบอกความแรงนี่เขาไม่ได้ไปทำเองนะออกมากับรถนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกว่าความด้ายแดงนะฮะมีความซ่อนความแรงอยู่ด้าน ในตัวรถเองนะครับก็อย่างที่เห็นบอกนะเนี่ยฮะนะฮะ ตัว AMG จะมีอย่างนี้อยู่ที่ตัวรถเลยถ้าบางคันสเปคสูงๆเข้าไปอีกหรือว่าออปชันที่มีมากขึ้นจะเป็นหนัง Alcantara มาด้วยนะครับที่จริงตัว Mercedes-Benz เขาจะไม่เรียกว่า Alcantara เขาจะเรียกว่า Dynamic Fiber Microfiber นะผมก็เพิ่งทราบมาโอเคเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะออกไปข้างนอกกันนะครับคันนี้นอกเหนือจาก ตัวรถที่สวยงามแล้วเนี่ยจะมี ของแต่ง performance มาเยอะขึ้นนะอย่างเช่นเบรกนะครับล้อนะครับพวงมาลัยนะครับอย่างที่ท่านเห็นนะแล้วก็เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูได้ยินชัดเจนนะครับขอบคุณมากครับพี่วิโรจน์นะฮะขอบคุณจริงๆนะฮะตอนนี้ก็คือ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับเรากำลังจะพาเจ้า Mercedes-Benz คันนี้ออกไปตรวจงานด้วยนะครับก็จะบอกว่าเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับก็เป็นเสียงที่ค่อนข้างจะดู สุขุมเรียบร้อยนะครับก็เป็นสไตล์ของ Mercedes-Benz นั่นเองนะฮะหลังๆถ้าผมเห็นใครหลายๆท่านเนี่ยแต่งรถกันค่อนข้างเสียงดังนะครับ อยู่ที่ท่อนะแต่ว่าท่อจะออกจากสไตล์ของเขาเองมันไม่ดังนะครับนี่พามาดูนะครับพาไปดูข้างนอกเลยโอเค เวลาล้อรุ่นนี้เวลาหมุนนะครับ มองเห็นเลยตัวนี้จะเหมือนกับล้อของ CLS นะครับ CLS 53ผู้ขอบคุณแดดมากข้อดีของการตรวจงาน แบบนี้นะฮะผมชอบมากเลยแดดไม่จัดนะเห็นปะเพราะว่าข้างบนอ่ะ ฝนจะตกแดดไม่จัดเสร็จสีขาวจะมีประโยชน์มากมันจะมองเห็นถึงริ้วมันจะมองเห็นถึงความเงานะครับแต่ถ้าเห็นเป็นแดดจ้าๆเลยมองอะไรไม่ออกเลยครับตรวจงานกันไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าตรวจงานสำหรับสีขาวเนี่ยจริงๆจะต้องอยู่ในห้องมืดแล้วก็เป็นไฟสีเหลืองๆนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็พามาดูรายละเอียดรอบๆนะครับ สวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยกับรถ Mercedes-Benz นะครับ C43 AMG นะฮะก็คือ C Coupe นี่เองแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีความใหญ่เปิดฝาเครื่องให้ดูหน่อยหลายๆคนคงอยากเห็นว่า C43 เนี่ย Mercedes-Benz เนี่ยปกติเนี่ยรถ Benz นะครับ C 200 C 250จะไม่ใช่เครื่องตัวนี้แต่ว่าเครื่องตัวนี้เป็นตัว 43 นะครับ 43 ก็คือนี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดู แต่แทนนี่เป็น V6 นะครับ เครื่องจะออกมาอย่างนี้เลยเต็มห้องเลยนะเห็นไหม สำหรับตรงนี้นะครับก็ภายในห้องโดยสารที่เราภายในห้องเครื่องนี้เราก็ทำการเคลือบด้วยนะครับสังเกตดีๆนะคันนี้เหมือนเป็นไบเทอร์โบเลยฝั่งนี้ก็มีเทอร์โบนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีเทอร์โบนะครับเห็นนะสังเกตนะครับเครื่องตัวนี้เป็น V6 นะครับแต่ว่าเทอร์โบคู่เทอร์โบจะอยู่ข้างด้านนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งด้านนี้ตัวหนึ่งเห็นนะเทอร์โบรุ่นนี้มีสองข้างนะครับมีสองฝั่งนะครับก็ที่ผมบอกนะครับเป็น V6 โอเคปิดได้เลย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเอาเข้าไปในห้องอบอินฟราเรดกันแล้วนะครับ นี่การปิดอย่างนี้คือการปิดแบบปกตินะครับทางศูนย์หรือว่าทางเจ้าของรถหรือว่าทางเซลล์เนี่ยก็สอนมาแล้ว สูงประมาณ ไม่ถึงฟุตอะประมาณครึ่งฟุต แต่ขึ้นอยู่กับว่า ฝากระโปรงมันหนักขนาดไหนอันนี้ไม่ค่อยหนักนะครับแล้วก็ฝากระโปรงมันมีโช้คถึงเวลามันจะดึงเข้าไปด้วยแรงของโช้คด้วยเราไม่ได้กดเลยนะครับมันก็จะลงไปกรึ๊บนะครับแต่ถ้าใหม่ๆหน่อยก็จะงงๆไม่กล้ากดเพราะว่ากลัวมันจะแทกแรงโอเคสีขาวเช็คไม่นานอากาศดีเข้าไปข้างในดีกว่านะครับอย่าอยู่ข้างนอกนานนะฮะช่วงนี้คลองหลวงอากาศดีมากนะครับไม่มีฝุ่นแล้วเพราะว่าหลังจากที่ทำถนนเสร็จเรียบร้อยในคอนกรีตสวยงามมากตีเส้นถนนสวยเลยทีเดียวก่อนหน้านี้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนี่ใครมาคลองหลวงร้องเลยนะฮะเพราะว่าในส่วนของตัวคลองสี่เนี่ยเขาพาโคลนพาฝุ่นเข้ามาเต็มท้องถนนได้หมดนะครับแต่ตอนนี้คลองหลวงถนนสวยมากๆครับแล้วก็กำลังจะทำฟุตบาทนะฮะสวยงามจริงๆนะครับ ตอนนี้กำลังจะเข้าไปในอบอินฟราเรดนะครับหลายๆคนก็คงเห็นหมดแล้วนะครับผม ไลฟ์สดบ่อยมากนะครับกับการอบอินฟราเรดน้ำยาของเราจำเป็นต้องอบอินฟราเรดเพราะว่าตัวความเข้มข้นของน้ำยามีความค่อนข้างสูงมากเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัว หนาตัว top เนี่ย จะเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าตัวน้ำยาผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ การอบอินฟราเรดดียังไง 1การเซตตัวของน้ำยาจะทำให้เซตตัวกับผิวได้ตรงจุดมากขึ้นไม่มีการ ที่ความชื้นจะไปแทรกสอดนะครับใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ระบบอินฟราเรดที่เรานำเข้ามานะครับจากเกาหลีนะครับมันห่างจากตัวรถประมาณเมตรครึ่งซึ่งความอันตรายนะครับความ safety ค่อนข้างดีเลยนะฮะไม่ทำให้รถเนี่ย มีความเสี่ยงกับการย้ายอินฟราเรดซึ่งไอ้อย่างนั้นนะผมก็มีเหมือนกันแต่ว่าตั้งแต่มีระบบนี้เข้ามาเนี่ยตอนแรกก็ดูเหมือนจะเกะกะห้องหน่อยเฮ้ยแต่ว่าทำไมที่เกาหลีเขาใช้กันอย่างนี้ทั้งหมดเลยวะผมก็เลยอ๋อ ลองมาใช้เองถึงได้ทราบนะครับ ว่ามันค่อนข้างสะดวกนะครับ สังเกตนะ มันดึงออกมาจากข้างบนลงมาได้นะฮะแล้วก็ระยะเนี่ยไม่ว่าจะรถสูงรถต่ำมันสามารถ adjust ได้หมดเลยนะครับเนี่ยและระยะห่างประมาณเมตรครึ่งนะครับ อุณหภูมิจะไปสัมผัสที่ตัวรถที่ประมาณ 65-70 องศาขึ้นอยู่กับอุณหภูมิบ้านเรา แต่วันนี้น่าจะอยู่ที่ 65 เพราะว่าอากาศไม่ร้อนมาก แต่ว่าวันไหนอากาศร้อนๆเนี่ยมีถึง 75 เลย แต่ตัวรถเนี่ยสามารถทนได้ อบอยู่ประมาณครั้งละประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะจะประมาณนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่เหมาะสมมากเนี่ยเปิดอินฟราเรดเรียบร้อยแล้ว นะครับ อุณหภูมิตรงนี้ร้อนจริงนะครับ เอาหมูมาย่างนี่สุกนะครับ เพราะฉะนั้น จะบอกว่า อินฟราเรดมีประโยชน์ ไม่ได้เพียงแค่ไม่ได้เพียงที่ท่านเห็นว่ามันดูโก้เท่นะครับ ไม่ใช่นะฮะแต่ว่ามีประโยชน์ในการทำให้น้ำยามีความเซ็ตตัวได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวน้ำยาของเรานะครับ มาจากเกาหลี ระบบทุกอย่างเราจำเป็นต้องให้เหมือนเกาหลีทั้งหมดไม่งั้นเราไม่ผ่านมาตรฐานเขานะครับ ก็เป็นอะไรที่ทางเกาหลีเป็นคนกำหนดให้เรา เพราะนั้นนะครับ เราต้องทำตามเขาเช่นกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ขั้นตอนก่อนจะอบเราก็ดูกันรอบๆคันอย่างที่ทุกเห็นหมดเนาะ ว่าตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นรถสีดำมันก็จะเห็นได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นรถสีขาวนี่จะค่อนข้างเห็นได้ยากหน่อย หลังจากรถเข้าห้องเสร็จ อะไรเกิดขึ้นนะแดดข้างนอกออกมาเลยทีเดียว เมื่อกี้ไม่มีแดดเลยนะฮะก็ขอบคุณนะ คือถ้าเมื่อกี้ถ้าร้านเนี่ยมีแดดเนี่ย มันจะมองอะไรไม่เห็นเลยรถจะสว่างไปหมด โอเคอย่างเงี้ยเมื่อกี้ดี แต่ตอนนี้รถเข้าไปเรียบร้อยแล้วแดดจ้าแล้ว โอเคหน้าแข็งเลยทีเดียว วันนี้นะมิกกี้เสกก็สวยนะครับ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวมารายงานกันอีกทีหนึ่งตอนรถเสร็จนะ วันนี้มิกกี้กับรถ C Coupe C43 นะ AMG คันนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ